มันยิงไม่เข้า
กัปตันยิงให้โดน
ตื่นก่อนฮัลโหล
ไอ้หนุ่มตื่นก่อน
ตื่นได้แล้วไอ้หนุ่ม
ไอ้หนุ่ม
ไอ้หนุ่ม
เดี๋ยว ใครโอ้ เดี๋ยว
โอ้ใจเย็นไอ้หนุ่มใจเย็นไอ้หนุ่ม
ม
ใจเย็นก่อน
ันเกิดอะไรขึ้นอ่ะผมโดนคนตีหัวผมแล้วผมอยู่นี่
พวกเราถูก ใช่
เดี๋ยวอยู่ที่ไหน
คือจะบอกว่าพวกเราโดนจับตัวมา
ใช่
เอาแล้ว
เห็นรูปหน้าคนนั้นไหม
เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยว
นั่นแหละไอ้คนนั้นมาจับพวกเรามา
ผม ตีผมติดอะไรบางอย่างเฮ้ยนี่มันไฟฉายโอ้
โอ
เออนั่นแหละ
เค
เขาให้พวกเรามาอยู่ก็เราดีกว่าไม่ให้เลย
ใช่
แล้วเราควรทำไงดีอะ
ดีครับรออะไร
ใช่เราต้องหนีไปกันได้แล้วตามมา
ใช่ใช่ใช่
เลือดนองเลย
ผมจะบอกว่าพวกเราต้องหากุญแจก่อนนะถ้า
จะคอบาร์ด้วยนะมีคอบาร์ด้วยอีกอย่างคอบาร์ตกล่าง
จากที่นี่อ่ะ
พระเจ้าช่วย
เฮ้ยแป๊บนึงอย่าเพิ่งเปิดผมเหมือนได้ยิน
แล้วผม เปิด
โว้
เสียงอะไร
แล้ว
โว้โว้โว้
แปลกๆในนั้น นั่นไง
ไอ้โรคจิตนั่นมันขังเราไว้
มันมีไม้อยู่ด้านหน้าขอให้ก็ได้ โอเคออกมันได้แล้วไป
มาพวกเราออกกันมา
โอ้นี่มันเกิดอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลย
โอ้คุณพูดคำหยาบทำไมเนี่ย
โอ้เมื่อกี้ตัวอะไรมันอ่ะ คุณเห็นไหม
เป็นไปไม่ได้
โอ้
พระเจ้าช่วยศพ
โว้โว้
โอ้เลือดพุ่งด้วยโอ้
เต็มเลย โอ้โห
ถ้าผมกำลังถ่ายตรงนี้อยู่แล้วลง YouTube นี่ติดเหลืองแน่เลย
ใครทำกับเขาแบบนี้วะ แม่งคนโหดร้ายเลย
ใช่
พระเจ้าอันนั้นมันโรคจิตของแท้
ปะไปสำรวจต่อ
ต้องรีบออกมาจากที่นี่แล้ว
ผมว่าห้องเนี้ยต้องมีอะไรแปลกๆแน่
โอ้ทดลองเถื่อน
โอ้โห
สงสัยแล้วน่าจะโดนจับทดลอง
นี่มัน
มีอุปกรณ์อะไรแถวนี้บ้างไหม
เขาแม่งตายอนาถมาก
โอ้ยโอ้
ใช่ โว้ทำอะไรนะ
มีซากตกลงมาจากเพดานนะที่นี่มันเก่าแล้วอะ
มีเด็กด้วย
แต่ล่าสุดนะ
นี่ไงเด็กผี
ผมว่าแถวเมืองที่พวกเราอยู่มันไม่มีที่นี่นะ
ปะไปกันต่อ อุ้ย
โอ้
โอ้ย
โว้โว้โว้
เฮ้ยเราตีเขาได้ตีเลย
ตีเขาได้ตีเลย
ผมเจอโรคจิตแล้วรู้แล้วคนไหนไอ้โรคจิต
มาไปกัน
ผมรู้แล้วผมรู้แล้วคนไหนโรคจิต
มาช่วยกันทำลายนี่กันเลย
เออเสียงอะไรอ่ะ
ฮะ
รีบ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 เลยเร่งมือเลยคุณ
โอเค
เร็วเร็วเราควรรีบทำเร็ว
ทางนั้นก็ตันเฮ้ยมีทางอยู่
มันเราต้องไปทางนี้ มันตกไปแล้ว
โอเค
จะตายเพราะเพื่อนนี่แหละ
โว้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 
โอ้ อะไรนะโอ้
โอ้ยเมื่อกี้ตัวอะไรอ่ะ
พระเจ้า
ไม่รู้โอ้
เมื่อกี้มันเกิดเหตุแผ่นดินไหวขึ้น
เพิ่งแผ่นดินไหวชั่วขณะ
แล้ว
โว้แม่งทำไม่ได้สักอย่าง
ไหลหมดทำไมหมด
ทำร้ายหมดเผื่อผมมียา
ทำลายหมดทำลายหมด ทำลายหมด
ไหลหมดโอ้โอ้ตีกันเองตีกันเองโอ้
ทำลายหมด ทำลายหมด
ตีกันเองโอ้ โอ้อย่าตีกันเองสิ
โอ้ยโอ้ย
โอเคปลอดภัยแล้ว
เย็นอย่าทำอย่าตีกันดิ โอ้กูต้องการกุญแจ
ตอนนี้ไม่เสียเลือดแล้ว
พระเจ้าพระเจ้า
โอ้ตีกันโอ้
เอ้ย
พระเจ้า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 
โอ้ซอมบี้ซอมบี้ โอ้พระเจ้า
โอ้โอ้
เอ้ย
โอ้ย
หากุญแจด่วนๆ
หากุญแจ บอกว่าผมว่าในห้องนั้นต้องมีของ ต้องมีกุญแจต้องมี
เฮ้ยจะตายจะ
โอ้
ตัวคนขาดครึ่ง
ฮะ ฆ่าได้ไงวะ
มันตายได้มันตายได้
ผมเจอคน
ตายได้เหรอนี่เราโง่มาตั้งนานใช่ไหม
ผมเจอคนขาดครึ่ง
ประเด็นคือตอนนี้ผมเสียโคบาไปแล้ว
เอา
แมงฟาดจนหักไปเลยแค่หมัดเนี่ย
โอเคผมเปิดได้แล้วผมเปิดได้แล้วเข้ามา เอาอย่า
สวยเลย
เฮ้ย
เบียดกัน
คุณดูหมัดผมไว้นะคุณดูหมัดผมไว้นะอุ้ย
กุญแจกุญแจ อ่าฮะ
ไหน
เป็นไงหมัดหนักไหมอุ้ย
เฮ้ย มันหนัก
อุ้ยอุ้ย
โอ้ มีเฮ้ย
อุ้ย อุ้ย
เฮ้ย
โอ้ยสวย
อุ้ยเป็นไงผมเคยเรียนมวยไทย
เล่นพวกคุณเป็นไงกันบ้าง
อะไรอะห้องลับเหรอ
ยาหมื่นนะ
กล่องยาเหรอไหนผมต้องการยา คุณขยับเข้าไปหน่อยนิดนึง
กล่องยาเนี่ย
ขอยาหน่อย เขาเป็นหมอเขาเป็นหมอ
ผมเผลอทิ้งกุญแจทิ้งอ่ะ
เนี่ยผมได้ยาแล้ว
ที่จริงอ่ะผมเป็นหมอเก่าเอง
เฮ้ยขอยาเอายาเอายา
เผลอทิ้งกุญแจอ่ะขอยาหน่อยขอยาหน่อยว่า โอเค
ผมเป็นหมอเก่าอ่ะนะ
ตะกี้เผลอทิ้งกุญแจไปอ่ะตะกี้ไม่ผมมีกุญแจอยู่ผม โอ้
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโจ้เฮ้ย
โห โอ้โห
มวยไทย
ชั่ว
ไทยไทย
ใช่
โอ้
โอ้เสียตา
อ่ะ ผมเริ่มจำมันได้แล้ว
เราโดนเลยนะ
What the heck?
เฮ้ยผมโดนวับอยู่คนเดียวช่วยด้วยโอ้
พระเจ้าช่วย พระเจ้าช่วย
เอา เราโดนวับเราอยู่ที่ไหนเนี่ยเราโดนสลบโอ้โห อะไรนะ
What the fuck?
นี่มันทางตรงยาว
อย่าบอกว่าเราต้องวิ่ง
วิ
วิ่ง่
ง
วิ่งวิ่งวิ่ง
แบบนี้อันตราย
ไป
วิ่งหนีรออะไรอ่ะ
โว้
เอ้ย
โอ้
ว
ตกตกตก
โอ้ยมียาอยู่
เอ้ย
เมื่อกี้ผมวิ่งเร็วมากจนผมผ่านไปได้
โอเค นี่มัน checkpoint 2นี่หว่าโอ้ยกระโตก
เกิดอะไรขึ้น
อ๋อทางนี้ ระวังด้วยทางนี้อันตรายมาก
ผมจำได้แล้ว
คุณต้องกระโดดอ่ะ
ผมขอฆ่าตัวตายแป๊บหนึ่งนะ
ผมจำได้แล้ว
มันเป็นความทรงจำนี่
ผมหลง
เสกสร้างความเสื่อมของเรา
หลง
เราประสบอุบัติเหตุมาก่อน
โอ้โอ้ตกตกมันต้องมันปากกั้วมันต้องปากกั้ว
อุ้ย รถลอยได้คุณจับ
เราโดน
เราต้องปากกั้ว
รถคันนี้ได้ไหม
ผมจำได้แล้วเราอยู่รถคันนั้นด้วยกันเราขับมาด้วยกัน3
ฮะ
คนจากนั้น
อ่า
ใช่ นี่ไง
อยู่ checkpoint 2เลยใช่ปะ
นี่มันรถเก่า
โอ้
พระเจ้าช่วย
ไม่รู้ผมเจอประตู
เราต้องปากัวไป
เออ
ผมอยู่ไหนอ้าวเฮ้ยมาดิ
ตก ตกกันหมดแล้ว ตกกันหมดเลย
เฮ้ยเราเจอเพื่อนอีกคนนึงนะแต่เขา
บัก
เฮ้ย
กลายเป็นเหมือนเขาเป็นกระดูกอะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยตัวน่ะ
เออ โอ้ยเดี๋ยว
ติดมาหมดเลย
อันนี้เพื่อนเรานี่เพื่อนเรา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 
เฮ้ย
ลิแต่โนเซตา
เอ้ย
เจ้า
เออสวยสวยสวย
โอ้ โอ้
โอ้ย
โอ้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 
ใจเย็นก่อน
มวยไทย
ผมว่าเป็นไซมัดน่าดีกว่า
เออ
ยังไงเพื่อนผมโอ้
วิชามวยไทย
โอ้เพื่อนผมโอ
ไม่ต้องสนับสนุน
อุ้ย
้ โอ้เพื่อนผมเต็มเลย
เออ ชุบอุ้ยว้า
มีใครเจ็บตรงไหนไหมผมเป็นหมอเก่าเดี๋ยวผมรักษาให้
ผมไปตั้งกล้องอะ
ผมโดนมันกัดเมื่อกี้
กล้องผมอยู่ไหนวะ
ได้
โอ้ยไม่ใช่ของหน้าครับตรงตูด
เอาจริง
ใช่ มัน
เออ
เร็วเข้ามันปวดมากมันแสบไปถึง
ฮะ
เออ
รูตูดเลย
รักษาแล้ว
โอเค
อันนี้เป็นผีไม่รักษานิดเดียวเดี๋ยวก็หายโอเคหายแล้ว ตอนนี้คุณปลอดภัยดีเลย ไปกัน
ผมรู้สึกแสบๆนิดหน่อย
เออผมอยู่ ผมอยู่ไหนไม่รู้
อ๋อ นั่นเข้าไปด้วยระเบิด
โอ้
โอเค ปลดพลังงานแล้วเรารีบขึ้นไปด้านบนดีกว่า
โอเค รักษา
ไป
โอเค
มากันแล้วรีบ
ฮะ กระบองอะไรคุณไปเอามาจากไหน
เอ่อ
ถ้าจำไม่ผิดตอนที่เราเดินมามันคงจะปักอยู่ตรงแถวๆนี้แหละ
นี่คุณไปปล้นเขามาใช่ไหมเนี่ย
ใช่เอ้าเราทิ้งกันเอา
ฟักอยู่ตู้ไหน
อ่ะ
ทิ้งกันแล้วเอ้าโอเค
กดผิด
ผมเปิดพลังไฟด้านล่างอ่ะแปลว่าต้องมีพลัง
กดมาด้านล่างให้หน่อย
ต้องมีอะไรอย่างด้านล่าง
หมออยู่ตรงนั้นหมออยู่ตรงนั้นหมอ
ฮะ
หมอหมอเฮ้ยหมอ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 
โอ้ยผมแข็งแรงไง
หมอมาก่อนหมอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาหมอ กดลิฟต์เราคนนี้แล้วมาเรามากดลิฟต์
เออ
มา
ผมติด
ไปกันอีกแล้ว
ผมติด
เอ้า
เฮ้ยเฮ้ย
สงสัยสองคนนั้นเขารักกันไม่เขาติดกัน
โดสตัก โดสตัก
ออก
พวกคุณรักพวกคุณเนี่ยพวกคุณเลยติดกันเนี่ย
โดซากโดซาก
มันน่าจะเป็น ผู้เอ้ยเสียงใครอ่ะ
ที่อย่างผมเป็นหน่วยลับจะบอกให้
เออ เรารีบมาก็ได้แล้วเรารีบมาก็ได้แล้ว
เอ้ย get back to work โบ stop อู้งาน
เอ้ย
มาเดี๋ยวผมช่วยเอง
ไปแล้ว
อ่ะบ๊ายบาย
ไปแล้ว
เอา
อ่า
เอ้ยเมื่อกี้ใครอ่ะ
รีบขึ้นมารีบขึ้นมา
ไง
checkpoint 4
อ่ะพวกคุณกดลิฟต์ลงไปเองแล้วกันนะ
ด้านล่างยังเป็นไงมั่ง
เออคุณผมมี วิธีง่ายๆมา
เฮ้ยอะไรอ่ะจะดูดมันเข้ามาเหรอ
ยิงมาเดี๋ยวนี้ นี่คือทางออกเดียวกัปตัน
พยายามอยู่พยายามยิงมันอยู่
ผมโดนลิฟต์ขังใครก็ได้เปิดลิฟต์ให้หน่อย
มันยิงไม่เข้า
กัปตันยิงให้โดน
เขาเลยเอาหัวกลับมาสิ เพราะมันตามหาหัวอยู่
เออคนนี้เขาปกติดีอ่ะรักษาให้เอาหัวกลับมา
แย่แล้วบ๊อบเขาพูดไม่ได้แล้วเขาไม่มีหัว เขาพูดไม่ได้
นั่นดิเขาพูดไม่ได้เลย
หัวเขาอยู่นี่หัวเขาอยู่นี่
เอ้ยนี่ไงหัวเขานี่ไงเจอหัวเขาแล้ว
เขาอยู่นี่เอา
เอ้ยแสดงว่าคนเนี้ยเขาเป็นเพื่อนเราที่ตายในสงครามเมื่อกี่ปีที่แล้วคุณจำได้ไหม
เหรอ
ผมจำเขาได้แล้วผมจำเขาได้แล้วเขาติดเงินผมไว้20 บาท
โอ้แล้วคุณก็เลยตัดหัวเขาใช่ไหม
เออเขาเถื่อนจังทำไมผมไม่คืนเงินเขา
ผมรู้ทำให้เขาตาย
ผมไม่มีหัว
มาแล้วคืนเงิน
ในตอนนั้นเราตกลงกันว่าจะปาระเบิดพร้อมกันแต่ผมให้เขาปาคนเดียวแล้วผมก็วิ่งไปเลย
โอ้
โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใคร
เฮ้ย
เฮ้ยใครมีโคบาเฮ้ยคนไม่มีหัวมานี่ก่อนโคบามาตีโคบาตีคนไม่มีหัว
เฮ้ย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 
โคบาโคบา
มันต้องหาอะไรแงะอะ เราควรไป
โคบา
ผมมีสิ่งที่ดีกว่าคอวา
โอ้โห
เฮ้ยพวกคุณมาฟังวิทยุไหม
เท่าไร โปรดจงรอได้ไหม จะข้ามผ่านความบาดหมาง เราจะทำตาม
อันนี้กุญแจปลอมแน่ๆเลย
ผมเกลียดเพลงนี้
สัญญา
น่าจะเอากุญแจไปเข้าไปเนี่ยเอาเลยเปิดได้
โอ้ ผมโดนระเบ
ใครโดนแรงก็เปิดนะ
ิด โดนระเบ
คุณ
ิ
ใครโดนอะไร
ด ผมโดนระเบิด
เอ้ยไม่เป็นไร
ที่
ผมมียาให้
นี่มันยังมีระเบิดหลงเหลืออยู่เนี่ย
ผมเหลืออีกแค่3 ครั้งเท่านั้นนะถ้าคุณโดนอีกรอบหนึ่งอะ
พระเจ้า
เฮ้ยเฮ้ยบ๊อบ
เร็วโอ้โหโอ้
นั่นเพื่อนคุณปะน่ะ
เอาไป
นั่นน่ะ
ขึ้นมา
คุณบ๊อบนั่นเพื่อนคุณปะนั่นเพื่อนคุณปะน่ะ โอ้คุณบ๊อบนั่นมันเพื่อนคุณไม่ใช่เหรอเฮ้ยผมมีลูกโม่
ไหนคุณ ปกติดี เออเนี่ยเป็น
ผมเจอระเบิดอีกแล้วเฮ้ยเราเอาระเบิดไประเบิดให้ไหมเนี่ยฮะ
โอ้
ได้
ผมมีลูกโม่ผมเจอศ
สวย
พคนที่มีลูกโม่
เราเจอระเบิดอีกแล้วอ่ะ
นี่เขาโดนผู้หญิงฆ่าตาย
ระเบิด โอ้
โอ้ยไป
มาช็อตมาช็อต
ทำไมคุณก็ปกติดีเลยคุณ
ลงด้านล่างพื้นดิ
เฮ้ย
เอาคุณผมเจอกุญแจป่ะ
อ๋อเอามานี่ก่อน
ผมเจอกุญแจ
เก็บมา
ผมโยนได้ปะ
โอ้ โอ้เอออ้า
โอ้โอ้
ไปดูด
โอ้ โอ้โอ้โอ้
อืม โอ้
เฮ้ย
โอ้ยกล่องโดน
เดินของชน
ผมเจอพลังผมแล้วผมสามารถเดินทะลุกล่องได้
โอ้ เออ
ดูผมเดินทะลุกล่องได้
เฮ้ย
โอ้ย
ผม
โอเค
เป็นหน่วยหนึ่งในตอนนั้น มันชื่อว่าหน่วยรีคอน ใช่ใช่ ผมเป็นหน่วยรีคอน
ฮะหน่วยอะไรนะหน่วยเบคอน
คุณบ๊อบอยู่นิ่งคุณบ๊อบผมรักษาคุณ
เป็นหนึ่งขอใหม่อ๋อบีคอน
ใช่ผมเป็นหน่วยรีคอนส่วนนี้ก็หน่วยที่ชื่อว่า
เนื้อเบคอน
medic
โอเค
ที่แปลว่าแพทย์สนาม
ผมอะเป็น
ไปกัน ทางนี้ใ
เอาละทุกท่าน
ใช่
ความรู้
ครมีคอบา
วิธีความรู้ตอนนี้นะ medic แปลว่าแพทย์สนาม
อ่าฮะ
ใช่เอ้ยเดี๋ยวก่อน medic กล่องพยาบาล
แค่ว่าหมอไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้อันนั้น medkit
นั่นมัน med kit
มันต้องมีทางไปแล้วสิ
ผมเจอกุญแจกัปตันไม่เห็นจริงเลยกัปตันหันหลังหันหลังกัปตันกัปตัน
หากุญแจ
กัปตันมานี่หน่อย
ไหนคุณบ๊อบกุญแจ
ไม่เห็นตัวเชียร์ไหม
ฮะ เอ๊ะ
Continue.
แล้วกลับบ้านมีมาสโพนี่ด้วยเฮีย
เออ
ลิกโลเฮีย
เฮ้ยสุดยอดเลย
ลิกโล
บ้า
โอเค